เคยไหมเวลาบัดกรีงานอะไรแต่ละอย่างเนี่ยบัดกรียากมาก ไม่ว่าจะใช้น้ำยาประสานอะไร ก็บัดกรียากมาก ถ้าบัดกรีกับสแตนเลสหรือว่าเหล็กอะไรพวกนี้ วันนี้มีสูตรลับจะมาบอกกับทุกคนให้รู้เผื่อใครสนใจเอาไปทำตามกันได้นะทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย ไปดูกันเลย วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำยาประสานขั้นเทพ
Let's go.
วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีแค่กรดเกลือกับพุกตะกั่วเก่าๆที่เหลือใช้แล้ว ขั้นแรกนำกรดเกลือ 35% มาเทใส่ขวดไว้ประมาณเศษ1/10ของขวด จากนั้นนำพุกตะกั่วมาแยกชิ้นส่วน เมื่อแยกแล้วก็จะได้ 4 ชิ้นสำหรับเคล็ดลับทำน้ำยาประสาน ซึ่งน้ำยาประสานตัวนี้ใช้สำหรับบัดกรีพวกสแตนเลส พวกสังกะสี พวกเหล็กหรือว่าพวกทองเหลืองอะไรก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับที่ผมเคยใช้มานะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้กับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะครับ ที่มันมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มันบอบบางนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยครับเสียหายได้นะครับ เพราะกรดเกลือยังไงมันก็คือกรดเกลือนะครับ มันมีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ ต่อให้เราแบบไปเจือจางไปทำอะไรมันก็ยังมีฤทธิ์กัดกร่อนอยู่นะครับ แต่มันอาจจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันก็ยังคงคุณสมบัติของมันอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ อัตราส่วนกับไอ้ตะกั่วนะครับ แล้วก็กรดเกลือเนี่ยครับต้องสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบใส่ตะกั่วน้อยแบบมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยครับ เวลาเราเอาไปบัดกรีชิ้นงานอะไรพวกนี้ครับ มันจะไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีฤทธิ์กัดกร่อนทำให้กัดอุปกรณ์วัสดุอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนเยอะนะครับ และก็ถ้าเราเอาไปบัดกรีพวกสแตนเลสอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเรามันไม่ได้อัตราส่วนของมันนะครับ มันจะทำให้สแตนเลสของเราเนี่ยครับด่างได้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราผสมหรือว่าเราหย่อนตะกั่วลงไปอะไรพวกนี้ครับ เราต้องดูอัตราส่วนกรดเกลือแล้วก็ตะกั่วของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้ประมาณเศษ1/10ของขวดนะครับ แล้วก็พุกตะกั่ว1อันนะครับ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนก็จะได้ประมาณ4ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเวลาใส่เนี่ยครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ต้องหาแว่นปิดตา แว่นผ้าปิดจมูกอะไรพวกนี้มาป้องกันตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยครับมันจะมีควันขึ้นมาจำนวนมากนะครับ แล้วก็มันเป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับ ฉะนั้นเวลาทำเราต้อง safety ตัวเองให้ดีนะครับ เวลาเพื่อนๆทำเนี่ยครับก็ควรหาพื้นที่โล่งนะครับ บริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ เพราะเมื่อเวลากรดเกลือกับไอ้ตะกั่วนะครับทำปฏิกิริยากันนะครับ มันจะเกิดควันนะครับ มันอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็คือว่าเราหย่อนตะกั่วนะครับ ลงไปในขวดเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เวลาหย่อนลงไปนะครับ เห็นไหมครับ กรดเกลือนะครับจะมีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับกัดกร่อนตะกั่วนะครับเราหย่อนเข้าไปทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เขาจะไปทำละลายนะครับกรดเกลือก็จะไปทำละลายพุกตะกั่วพวกนี้ครับ ซึ่งมันจะทำให้ ไอ้กรดเกลือเนี่ยครับมันเจือจางลดคุณสมบัติความเป็นกรดของมันลงไปนะครับแต่มันก็ยังคงคุณสมบัติกรดอ่อนๆของมันอยู่นะครับ อันนี้เวลา เราไปบัดกรีชิ้นงานนะครับมันจะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยครับผสานหรือไม่ติดดีกว่าเดิมนะครับเพราะเมื่อเราเอาไอ้น้ำยาประสานที่เราทำตัวนี้นะครับไป ทาชิ้นงานบริเวณชิ้นงานนะครับจากบริเวณที่มันสกปรกนะครับ คุณสมบัติความเป็นกรดของกรดเกลือเนี่ยครับมันก็ยังคงอยู่นะครับมันก็จะไปทำความสะอาดบริเวณที่เราเอาน้ำยาประสานเนี่ยครับไปจุ่มลงบริเวณที่เราจะบัดกรีนะครับซึ่งคราบไขมันคราบน้ำมันอะไรพวกนี้ครับมันก็จะถูกกัดกร่อนมันก็ทำให้ชิ้นงานสะอาดนะครับมันก็จะทำให้เราบัดกรีง่ายนะครับหลังจากเรา แช่ตะกั่วลงไปนะครับเราทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูกันอีกทีนะครับ
หลังจากที่เราหย่อนไอ้ตะกั่วลงไปผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ตะกั่วก็เริ่มจะละลายหมดแล้วนะครับเรารอให้ตะกั่วในขวดละลายให้หมดนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับ เนี่ยครับใกล้จะหมดแล้วครับรอไปอีก1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันตอนละลายหมดนะครับ
หลังจากที่ตะกั่วละลายในกรดเกลือละลายจนหมดนะครับนี่ก็คือ น้ำยาประสานที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่า ถ้าเราบัดกรี สายไฟเนี่ยครับ ลงไปในแผ่นสแตนเลสเนี่ยครับ เขาจะติดที่แผ่นสแตนเลสหรือเปล่านะครับจะติดหรือว่าจะหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆหยดนะครับ หยดน้ำยาประสานลงไปสักนิดนะครับ ถ้าปฏิบัติงานจริงก็หาภาชนะอะไรมาใส่แล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดอะไรไว้ จุ่มลงไปก็ได้นะครับอันนี้คือการ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเราก็ทำการ ปอกสายไฟนะครับ เนี่ยครับปอกเลย เราจะทำการปอกสายไฟ แล้วก็ทำการตีเกลียวสักนิดนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วเราก็เนี่ยครับ เอาสายไฟนะครับ ที่เราปอกแล้วจุ่มลงบนน้ำยาประสานนะครับ แล้วก็มาทาบริเวณชิ้นงานที่เราจะบัดกรีนะครับ ทาไว้นะครับ เพื่อนๆจะบัดกรีตรงไหนก็ทาไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็มาเติมลวดตะกั่วนะครับ ลงไปในสายไฟนะครับ เติมลงไปให้เต็มเลยนะครับ เติมลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็บัดกรีลงไปที่หยดน้ำยาประสานไว้นะครับ คราวนี้จะดูว่าเขาติดหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ เมื่อบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆค้างไว้สักแป๊บนะครับ เพื่อให้เขาติดกับชิ้นงานนะครับ จากนั้นเรามาทำการเทสดูนะครับ โดยการยกนะครับ ว่าสายไฟเขาจะหลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดนี่ก็คือว่าน้ำยาประสานไม่ดีนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนี่ก็คือใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้เป็นแบบอย่างได้เลยนะครับ เรามายกกันเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเขย่าก็ไม่หลุดนะครับ สูตรนี้ดีจริงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำใช้กันได้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่หลุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดนะครับ แล้วก็บัดกรีอีกข้างหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะบัดกรีบนถ่านนะครับ เพื่อนๆ จะดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เราก็เพื่อไม่เป็นการเปลืองนะครับ เราก็จุ่มเลยนะครับ ที่มันหยดลงบนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็มาเอามาแปะที่ก้นถ่านนะครับ สักนิดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเติมตะกั่วลงในสายไฟเหมือนเดิมครับ เติมให้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการบัดกรีครับ
เหมือนเดิมนะครับ บัดกรีเสร็จแช่ไว้ประมาณสัก 4-5 วินะครับ จากนั้นทำการยกดูนะครับ จะลุ้นดูว่าจะหลุดไม่หลุดนะครับ ถ้าหลุดจะไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่หลุดนะครับ บัดกรีง่ายมากนะครับ เนี่ยครับ การันตีนะครับ ไม่หลุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเอาไปทำตามก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ไม่หวงสูตรนะครับ สูตรนี้เขาบอกมานะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ผลนะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ มีแค่ตะกั่วแล้วก็กรดเกลือนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วตามกันมาดูต่อว่าคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรที่ไหนกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ไปทำตามมันได้ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ